อันเรานุ่งห่มแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้ตังยาวะเทวาสีทัสสะปฏิฆาตายะจีวรนั้นเรานุ่งห่มแล้วเพียงเพื่อบำบัดความหนาวอุณหัสสะปฏิฆาตายะเพื่อบำบัดความร้อนดังสมกสวากาตปาสิริงสัพพสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายยาวะเทวะหิริโกปิละปฏิชาทนัตถัง และเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอายอาชามยาอปัจจเวคิตวะโยปิณฑปาโตปริพุตโต บิณฑบาตใดอันเราฉันแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้โสเนวะทวายา บิณฑบาตนั้นเราฉันแล้วไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานนามทายา ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเมามันอันเกิดกำลังพลังทางกายนามันตนายา ไม่ใช่เป็นไปเพื่อประดับ นาวิภูสนายา ไม่ใช่เป็นไปเพื่อตกแต่ง ยาวะเทวะอิมัสสกายัสสติติยา แต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อ
ความตั้งอยู่ได้
แห่งกายนี้ ยาปนายาเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพวิหิสุปรติยา เพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย
พระมจริยานุกามายา เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหม